ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ ไปเข้าไป
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
Welcome to the Faculty of Economics.
จุฬาลงกรณ์大学経済学部へようこそ。
Herzlich willkommen an der Volkswirtschaftlichen Fakultät.
Bienvenue à la faculté d'économie.
경제학부 환영합니다.
Welcome to the Faculty of Economics.
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับสู่คณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นอันมั่นคงสำหรับพวกเราทุกคนในการแสวงหาตนเองและความรู้นะครับ แล้วพบกันนะครับ